ฮัลโหล สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Terraria อี พี ที่ สอง ก็เดี๋ยวใน part นี้นะ เราก็จะมาสร้างบ้านให้กับ NPC กันนะครับผม มาสร้างตรงนี้เลยละกันเนาะ เราตายเราจะได้มาเกิดในบ้านอะไรประมาณนี้นะฮะ ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป อ่ะ ความสูงประมาณนี้แหละ อ่ะ แล้วเราก็จะทำบันไดขึ้นไปนะครับ บันไดได้แล้ว เห็นเขาโครงบ้านแล้วนะฮะ จะหิวแล้ว <laughs> ไม่นะ อย่าเพิ่งแป๊บหนึ่งสร้างบ้านก่อน แป๊บ หก ดีได้นี่สวย F I O โอ้โอเค ก็ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวไปสร้าง biome เกรนยอนนะผม biome หลุมศพนั่นเอง โอมเริ่มกลายร่างแล้วนะฮะ ไม่นะ จะตายแล้ว อ้า โอ้ยว้าว้า ไปขึ้นข้างบนกันดีกว่านะฮะ เฮ้ย เราจะเจอ biome หิมะใช่ไหม <laughs> จริงด้วย เป็น biome หิมะจริงๆด้วยนะฮะ เห็นละใน map เราก็จะเข้า biome หิมะแล้วนะครับ เรียบร้อยกลับมาแล้ว กลับมากับของที่ดีขึ้นนะฮะ เออ นี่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  หาเจ้า NPC ตัวนี้แล้วก็ซื้อที่ฮุกมานะครับ นี่เลย อ่า คราวนี้เราก็สามารถปีนป่ายได้แล้วนะฮะ ไปเลย นี่ ยังไงเรา <laughs> เคลื่อนที่ได้แบบสะดวกสบายยิ่งขึ้นเนี่ย โดนอะไรอ่ะ อ๋อหิว ลืมไปเลยเนี่ย มาตายที่บ้านครับ เออ โอ้ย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  โอ้ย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  นี่ไงหินเจอแล้ว ได้หินแล้วเว้ย โอเค เฮ้ยมุมแมลง โอ้เยี่ยมเลย ถ้าเกิดเราเอามุมแมลงมาครับ นี่ไง มุมแมลงดาว อันนี้ยังดี โจมตีระยะไกลได้นะ ต้องให้ได้อย่างนี้เซ่เฮ้ย ว้าวลาวาทำร้อยกว่า damage เลยเหรอวะ ได้หินแล้ว เรามา craft นี่เลย ได้เตาเผาแล้ว เราก็จะมาเผาแร่นะฮะ คงไม่น่าจะได้ชุดอะ <laughs> มีแค่นี้ไม่น่าจะได้ชุดนะครับ เจอห้องนะครับผม ทานตะวันเอาไปด้วยแล้วกัน เฮ้ย บ้านเป็นสายลุงด้วย เฮ้ยบล็อกสายลุงเหรอ อ่ะ เป็นบล็อกไม้ปกตินี่หว่า เออ อันนี้เราทำเป็นบ้านคนได้เลยนะครับเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เปิดกล่องปุ๊บ คือมันเสียงตดปั๊บ แล้วก็ได้อะไรมาก็ไม่รู้ อันนี้อะไรอ่ะ Gas trap เฮ้ย แล้วแกจะติดอยู่งั้นหนึ่งนาทีเลยเหรอ ตายห่าแล้วไม่น่ารอดครับ นี่กลับบ้านดีกว่า ห้องข้างบนเดี๋ยวผมทำเป็นบ้านเลยดีกว่า ให้ NPC มันขึ้นไปอยู่นะฮะ ห้องพวกนี้น่าจะให้ NPC มาอยู่ได้แล้วนะฮะ เฮ้ย โอ้โห กล่องทองตรงนี้ก็มี แล้วก็เปิดกล่องดีที่รอบนี้มันไม่มีระเบิดตดเว้ย <laughs> เฮ้ย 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 แรงไหมนะ อย่าโดนเลยแล้วกัน กลับดีกว่าไม่ไหววะ NPC พ่อค้าขายอะไรอะขายเป็นโยโย่นะผมห้าโก เออ เอาระเบิดไประเบิด obsidian ไงเพิ่งนึกออกอะเนี่ย เออ เออ
Wait a minute.
เอา อืม เฮ้ย obsidian กะโหลกอยู่ไหน นี่ไงเล่าที่เราพูดถึงอ่ะ ตอนนี้เราก็สามารถต้านทานเจ้าบล็อกไฟพวกนั้นได้แล้วนะผม <laughs> โอ้ ลองไปดูซิว่าเจ้าสัตว์เลี้ยงที่เราต้องการนี่นี่เนี่ยได้แล้วนะผม โอ้ยังดี นี่นะฮะผมแอบิเกลนะผม ไอ เอาไดนาไมต์มาระเบิดเปิดทางดีกว่า เฮ้ย ไปไปถ่ายตั้งกายแก่ก่อนสองโกเลย เยี่ยม
Oh my god, stop, bro, I'm stuck.
ชิบหายแล้ว เฮ้ย was killing by something in the dark โอ้ยอะไรวะ ในความมืดก็ไม่ได้ เฮ้ย เราไม่ได้วางกล่องไว้ตรงนั้นนี่ กล่องนั้นมายังไง กล่องไว้ตรงนั้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย mimic เหรอ <laughs> มี mimic เกิดเฉยเลยอ่ะ ปกติมันจะเกิดหลังจากบอสกำแพงนะผมหรือ hard mode นั่นเองนะ เรียบร้อย เฮ้ย ได้รองเท้า มันก็ drop ของแบบที่สามารถหาได้ตามกล่องทั่วไปนะฮะ เออ <laughs> โอ้โห เฮ้ย mimic เกิดอีกแล้ว ได้รองเท้าอีกแล้ว กลับบ้านไปหา เอ็น พี ซี นี่ดีกว่า ขายอะไร ขายนี้ ซื้อเลย โอ้ melee damage critical ยี่สิบสองเลย ซื้อเลยแล้วกัน เจอโนมอีกตัวแล้ว เฮ้ยอย่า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 โจมตี อย่าโจมตีมัน แล้วเราจะทำให้มันแข็งตัวไงวะ ไปไหนละ เออกลับไปรูปปั้นแล้ว <laughs> แตก เมนูวันนี้ก็คือกระรอกปิ้งนะครับ <laughs> แล้วก็นกปิ้งนะครับ <laughs> เราเริ่มมีอาหารแล้วเห็นไหม เดี๋ยวไปไปอมหิมะดีกว่า เฮ้ย นี่มันรังผึ้งนี่หว่าทำไงดีเอาระเบิดไดนาไมต์เลย ระเบิดรังผึ้งออกมา เพราะว่าผึ้งบินออกมาเยอะแน่นอน เอา เฮ้ย น้ำผึ้งอันนี้ลึกมาก ไปที่อื่นดีกว่า โดนอะไร เฮ้ย เฮ้ย fairy Fairy พาไปหาของแล้ว fairy เดี๋ยวแป๊บนึง อ้าวเฮ้ยพาไป jungle เหรอ fairy พาขึ้นไปบนบ้านเหรอโอเคโอเค เห็นกล่องแล้วเยี่ยมเลย โอเคโอเคโอเคเยี่ยมเลยเด้งเลือดกัน เฮ้ย fairy มาอีกแล้ว เฮ้ยมาแล้วเอาแล้ว fairy มันเห็นบางอย่างแล้วไปแล้ว บัมพึ่งเออ ไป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 โอ้ติดหนืดชิบหายแล้วแตกอ่ะ อยากทำมานี่มากเลยอะ area การสู้กับบอส Torch God นะฮะ นี่เลยตรงนี้เลย นี่ เฮ้ย fairy มาอีกแล้ว เออ ถึงละ โอ้ โอ้ โอ้โหยโอ้ย โอ้โห โอเค รอบนี้ไม่มี jellyfish แล้ว แต่มีซอมบี้อยู่
ดิจิตอลดิจิตอลเล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมาก แจ๋วอยู่แล้ว หลอกแบบดิจิตอลไฮเทคดิจิตอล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 หลอกแบบดิจิตอล
เฮ้ย จบแล้วใช่ไหม จบแล้วใช่ไหม เฮ้ย จบแล้ว <laughs> ในที่สุด ปราบเจ้าบอส Torch God เป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม โอ้โห ลุ้นขี้แตกขี้แตนเลย อยากได้ mimic mimic เนี่ย อุ้ย โอ้โห damage แรง เกือบส่งเรากลับบ้านเก่าเลย mimic อะมัน ตายแล้วโยอ่ะ ก็โอเคนะผม part นี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ละกันนะผมก็ได้ทำการสร้างบ้านนะผมสองหลังเลยนะฮะสามหลังเลยต่างหาก ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างเลยนะฮะสำรวจนู่นนี่นั่นนะครับผม ก็ part นี้ก็จะเป็นเพียงเท่านี้ละกันนะผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปละ